มาครับมาชมแผงพระ ที่ลานวัด หลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระนะครับ หลากหลายครับมีสร้อย นี่เจ้าของร้านอยู่ไหน นี่ครับเจ้าของร้าน <laughs> พี่มีมามาทุกวันมาทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
มา
ตั้ง
เลิกประมาณกี่โมงเนี่ย
ประมาณสี่โมง
อ๋อมาแต่เช้าประมาณเก้าโมงเลิกสี่โมงประมาณนี้
ใช่
อืม โอ้มีนกแก้วด้วย ส่วนมากก็จะเป็น
รุ่นเก่า
รุ่นพระรุ่นเก่าของหลวงพ่อเปิ่นนะครับ มีล็อกเก็ตก็มี มีหลวงพ่อทวดแซมนิดหน่อย อืม เหรียญนั่งพานพันหนึ่ง
ๆปืนปืนไฟมีหมดปลาตะเพียนคู่
อ๋อ
นะดูได้เลย
ไหนปลาตะเพียนคู่
นั่นแหละดูแถวนั้นได้เลย ทั้งปืนไฟ
รุ่นไหนที่เขานิยมกันนะครับ
เสือคู่ปืนปืนไฟอ่ะตอนนั้นนิยมปืนไฟ
ไหนนะอ่ะตรงไหนตรงนี้เหรอ
นี่ปืนไฟตรงนี้
อ๋อตรงนี้อันนี้ที่นิยมกันเลย
ใช่นะอยู่คู่กันมา
ราคาสิสัก
ที่สามพันห้า
อ๋อสามพันห้าโอ้ถือว่า
อันนี้ก็รูปหล่อ
ไม่แพง
ของท่านอ่ะ
รูปหล่อ ปิดตารูปหล่อล็อกเก็ตโอ้ล็อกเก็ตสวยมากเลย
อ่า
ปิดตาอยู่ที่
เรียกกันรุ่นเก่า
ปีสามเจ็ดห้าพันบาทนะครับปิดตา หลวงพ่อ มรณะปีไหนนะครับ
ปีไหนนะจำไม่ได้อยู่เลย
พ่อจำไม่ได้
ไม่ได้ ห้าห้าสี่ห้าสี่
ประมาณพศห้าศูนย์เนาะประมาณนั้นผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ยี่สิบปีด้วย
ยี่สิบปีแล้ว มีเสื้อด้วยนะครับเสื้อ โอ้มีหลวงพ่อศิลาด้วย ตะกรุด โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ แผงเลยเหรอของพี่หมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อแฟน
ขอจะรุ่นเก่าๆคุณสมเด็จ
อ๋อมีสมเด็จเนี่ย อืม มาเลยครับมาเลยสายหลวงพ่อเปิ่นมาได้นะครับ พายัน มันมีปีเสือนะครับ ปิดตาสามพัน ปิดตาหน้ากากทองสามพันบาท ขอบคุณครับ มาดูร้านลุงไง นี่ร้านร้านลุงอะไรครับเนี่ย นี่
อืม
ร้านลุงอะไรนั่นเนี่ย
มานะ
ร้านลุงมานะนะครับนี่นี่ทีเด็ดเลย มาเป็นรุ่นที่ทันหลวงพ่อนะครับ มีพระผง นั่งทานก็มี โอเค ผู้เด่นนี่สวย
ปีสี่หนึ่ง
ปีสี่หนึ่ง
พันหลวงพ่อหมดทุกองค์
อ๋อท่านหลวงพ่อ โอ้ในคอเต็มเลย
นี่รุ่นโจสัว
เจ้าสัว
ปีสามเจ็ด
โอ้
มงคลโชคนี่ก็ปีสามเก้า
รุ่นนี้รุ่นไหนที่เขานิยมกันรุ่นนี้เหรอ รุ่นไหนนิยมหนึ่งในห้า
นี่ไอ้ เนี่ยปีสี่หนึ่งเนี่ย
ปีสี่หนึ่งเนี่ย
บล็อกนิยม
ลองนิยม
แดดไม่ออกนะลมเย็นมาร้อน
นิยมเลย แล้วก็มีเต่า มหาลาภมีนั่งพานนะครับ
ไปบ้านเห็นลุงไปซื้ออะไร
แล้วเต่าหลวงพ่อเปิ่นแบบนี้
ใส่
อ๋อจะเป็นแบบนี้
มอไซค์ไปซื้อตรงร้าน
อันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อเปิ่น
กาแฟ
นี่หลวงพ่อเพิ่ม
ปู่เพิ่ม
จอดตรงหน้าร้านกาแฟ
เพิ่มวัด
มอไซค์
หนองสว่าง อ๋อเต่าอันนี้เต่าเล็ก เอ อีกแผงหนึ่ง
สี่สิบหก
โอเคครับ โทษครับ ร้านนี้มีสร้อยเหมือนกันนะครับร้านนี้
ใช่สแตนเลสใส่กรอบสแตนเลสใส่กรอบตลับพระ
สร้อยสามกษัตริย์ มีกรอบมีใส่กรอบด้วยตลับพระด้วย
เออข้างในโชว์อยู่ข้างหน้าเนี่ยแขวนได้
โอ้
แจกหลายปี ก็มีแหวนหลวงปู่ทวดแหวนหลวงปู่ดู
แหวนไปทวดแหวนหลวงปู่ดูสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์วัดของพระ
อ๋อเป็นใส่กรอบด้วย อ๋อปิดตา หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่
โคราชลูก
วัดราช
โคราชมีงานย่าโมยังไม่หมดเลยมั้ง
นะไม่มีสุรินทร์นะมีสุรินทร์ผมเอานะ
<laughs> สุรินทร์ไม่มีเลย สุรินทร์ก็มีหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อฤทธิ์
หลวงปู่ดุลไง
หลวงปู่ดูหลวงปู่ดูหลวงปู่อะไรนะที่
หลวงปู่ดุลหลวงปู่ดุลอตุโล
ปู่สวงอยู่ไหนสุดหลวงปู่ดูหลวงบุรีรัมย์ศรีเกตนะ
ปู่สวงอยู่ศรีสะเกษครับ
เทวดาเดินดินหลวงปู่สวง
หลวงปู่สวงสายโชคลาภ สายลอตเตอรี่ แค่ยกมือ อย่างนี้ก็ไปซื้อสู่กัน โอ้หลากหลาย
คนก็เยอะดิช่วงช่วง
พระ สวย
แล้วหลวงพ่อนั่นน่ะ
นี้คนหาโชคหาลาภ
กิ่งอ่ะ
ๆใช่
กิ่งก็ไม่ตา
กิ่งไม่ตาเหรอ
กิ่งไม่ตา
ปิดตาก็มี
พระกิ่ง ไพรีพินาศ มันมีกิ่งหลายกิ่งนะ แล้วก็อะไรพระกิ่งของป้าอะไรวะ
พระกิ่งเหรอ
เออพระกิ่ง ห้าแผ่นดิน ถ้าเปิดเรามีอยู่นะห้าแผ่นดิน
เหรอ
ห้าแผ่นดินหรือสามแผ่นดินห้าแผ่นดิน
หลวงพ่อแพรก็มี โอ้ตะกรุดดอกใหญ่มาก
ห้าแผ่นดินก็ต้องอยุธยา สมัย
มีทั้งหมดสี่แผงมีแผงหนึ่ง มีผ้าสวยนะครับแผงนี้ มีเบี้ยแก้ด้วย
อ่า
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ มาได้เลยมาอุดหนุนกันที่ลานวัดนะครับ
ป้ากินข้าวยังยัง
พระสวย หลวงพ่อเปิ่น มีเสือนะครับ สองห้าสามหก มีรูปหล่อ เหรียญหล่อก็มีนะครับ พระสวยมากเลยแผงนี้ มีล็อกเก็ต ร้านอยู่ติดกับศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ แถวนี้จะเป็นพระผงนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ